Fuji XS10 บวก viltrox 13 มิล f1.4 ตอนนี้เปิด
ไอตัว 90มันยังไม่มีอ่ะยังไม่มี
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
เอาอันนี้มาให้ลองด้วยอะไรนะ90มันเป็นเมาส์แล้วไอ้นี่อะไรก้า
อ๋อ
เมื่อกี้ลืมไปคราวนี้
มันหมด
viltrox 13 มิล f1.4 อันนี้ f1.4 แท้ๆละ
สั่งมาน้อยคนไม่ค่อยใช้
นี่เป็นไงบ้าง อันนี้ยืดสุดแขน
5 ออโต้อะ
ยืดสุดแขน
แต่ว่าอันนั้น
โอ้ กว้างดีว่ะ ใช้ได้เลย13 มิล f1.4 viltrox บวก Fuji XS10 สมมติถือแบบประชิดตัว อันนี้มาเดินมารินพลาซ่า หน้ามช.เชียงใหม่ โอ้ bokeh อะไรก็กำลังสวยแล้วนะเนี่ย นี่ถือแบบสบายมือ 13 คูณ 1.5 ก็ประมาณ 19 นิดๆตีว่าเลนส์20 มิล bokeh สะใจไหมล่ะ ยิบยับยิบยับ f1.4 ตอนนี้กลางคืน ISO วิ่งที่ 320 f1.4 speed shutter ต่อ100หมุนหมุนหมุนอันนี้ไฟ เนี่ยเป็นไงล่ะ อันนี้ถือแขนประชิดตัว นี่ไฟยิ่งเยอะเลย อันนี้แขนประชิดตัว ถ้ายืดสุดแขน ถ้ายืดสุดแขน หรือว่าเราใช้ไม้ช่วยเดิน เลนมันมีกันสั่นหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีเนาะ หน้าฟิลเตอร์ 67 มิล โอ้แต่แบบระยิบระยับดีอะ ใช้ได้ใช้ได้ อันนี้สวยมาก แต่ถ้าถืองี้เมื่อยแขนแน่นอน แต่ถ้าถือแบบประชิดตัว แล้วก็ ไม่ต้องถึงกับประชิดตัว ยืดแขนไปนิดหน่อย แต่งอแขน กำลังดีเลย แล้วถ้าเกิดเราเอาไปทำเป็น 21:9 ก็ยังใช้ได้อยู่ แต่สุดท้ายแล้วแอบชอบ ที่ระยะ 16 มิลนะ ก็คือ 10-24 อ่ะ แล้วก็บิดสุดไปที่ 10 มิล กว้างสะใจดี แต่นี่ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะ โอเคละ ชอบอยู่ กลางคืนนี่เห็นชัดเจนว่า ไฟมีผลมาก เอฟเฟกต์ดีมาก เกือบเดินเลยร้าน นี่ โอเคเลย ลองดูนะครับว่าเข้าเฟรม2คน โอเคไหม เนี่ยได้อยู่นะ นี่ถือไม่ได้ยืดสุดแขน ถ้ายืดสุดแขนนี่สบายเลย จินตนาการเอาแล้วกันเนาะว่ากำลังเที่ยวต่างประเทศ <laughs> อันนี้งอแขน
ของการไวเปล่าไวดิ
โอเคอยู่ครับ จิกตาดี นี่วุบวับเลย
ไอ้ 50 1.5มัน
โอเคครับ นี่คือ Fuji XS10 บวก viltrox
อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ตัวไลก้าอันนี้ตัวอันนี้เลย
13มิล f1.4 ตอนนี้เปิดที่
ลองไหม
f1.4 Speed Shutter
มัน ไม่ full frame แต่เกือบ
1:100 นะครับ แล้วก็
full frame
ISO ตอนนี้ผมตั้งไว้ auto มันก็วิ่งประมาณ 250ถึง 320 นะครับ
ให้ลองดูแล้วจะแบบ ไม่ใกล้
กลางคืนนะ
ไม่ full frame แต่เกือบ full frame
โอเค บิดไปบิดมา ระบบของ XS10 ก็ยังดีนะครับ จิกตาได้ดีอยู่ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ